วิถีตัวแม่ เจนนี่ BlackPink กับลุคผมม้า ถ่ายแบบชุดชั้นในสุดแซ่บฉบับ Y2K สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องความแซ่บของยีเกียวค่ะ นาทีนี้ไม่มีใครเกินต้านได้สุดเท่าศิลปินสาวแซ่บของวง BLACKPINK จนขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นใน ล่าสุดเจนนี่คิมค่ะ ขอจัดลุคผมม้าถ่ายแบบล่าสุดให้กับ Calvin Klein กับชุดชั้นในสปอร์ตฉบับ Y2K ค่ะสำหรับ Calvin Klein 1996 คอลเลคชันที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแคมเปญในปี 1996 ด้วยการใช้โลโก้โมโนแกรมในกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น สื่อผ่านการใช้สีและลวดลายพิมพ์ที่มีความพิเศษเฉพาะตัว โดยการถ่ายแบบครั้งนี้ยังเป็นการเปิดตัวคอลเลคชันต่างๆ ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึงด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเด่นของเจนนี่ค่ะ ได้รับโจทย์ไหนเจนนี่ตีแตกได้หมด รูปขาวดำของ Calvin Klein ยัง mood ดีแบบสุดๆ งานคุณภาพจริงๆ ตั้งแต่เจนนี่ถ่ายแบบให้แบรนด์มาใช้ตากล้องไม่ซ้ำคนเลย เจนนี่ได้ร่วมงานกับคนมากมาย ได้การโปรโมทที่ยิ่งใหญ่ เจนนี่ให้แบรนด์ แบรนด์เองก็ให้เจนนี่เช่นกันค่ะ เจนนี่เซตนี้แคมเปญนี้คือแซ่บมากดื้อมากและดีมาก เป็นผู้หญิงที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก ลุคนี้เต็ม 10 แอดไม่ไหวกับลุคนี้ของเจนนี่มากๆค่ะ แพ้เลย และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของสาวเจนนี่ยืนหนึ่งในเรื่องแฟชั่นของวงการบันเทิงเลยคนนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรบอกเลยว่าเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด และยังเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นเก๋ๆให้สาวๆได้ค่ะ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของเจนนี่เห็นกระเป๋ารูปทรงแปลกตา เพราะทรงกระเป๋าเหมือนไม้เทนนิสออกมา แน่นอนว่ากระเป๋าใบนี้มาจากแบรนด์ Chanel นั่นเองค่ะ ที่มีราคาสูงถึง 150,000 บาทเลยทีเดียว และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ